ให้เมื่อวานตอนเย็น
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟนเพจถ่ายเล่นๆกับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้เรามีเมนูอะไร
เปิดกล้องดูอ่ะ
ครับ
เรามีเมนูอะไร
มีส้มตำมีรับก้อย แต่จะหมดแล้ว
กินส้มตำลาบก้อยอะไรการมาเลี้ยงเนี่ย
แล้วก็ ลาบน้ำตก
มีส้มตำ
การเลี้ยงเนี่ย ส่งเสียงหน่อย
ครับผม
อันนี้อะไรลาบอะไร
มาเลี้ยงข้าวลูกพี่ครับ
น้ำตก
ลาบน้ำตกอันนี้ก้อย
ครับผม ครับผมครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ
ครับผม
กินแล้วง่วง
รู้มือครับบอส
เอาชิม
มา คำโอโอ อืม
เออนะ
เป็นไง
ไออันนี้มามันไม่ได้ให้ผักมา
<laughs> เอาผักซ่อนอีก
ใส่หัวนะ
<laughs>
ใส่หัวนะ ไอเราก็เปะใจอยู่มันมายังไง
จิ้ม จ้ำจ้ำ
ไอเราก็เอ๊ะ
ต้องมีผัก ใหญ่
มาแบบแปลกๆ
ซุกซ่อน นี่ครับ น้ำตกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
จัดเลยพี่เออ
ช่วงคนละครึ่งอีก อืม อืม
ความอร่อยไม่เคยปรานีใครอะ เออลืมถามไปนั่นพ่อเองว่ะ สายพานอะ
แต่
ต้องรอแกกลับมาก่อน
ตอนนั้นแกบอกว่า3,500
ยังไม่ห้า แต่ ไม่ได้รวมค่าตัดนะ
สั่งสายพานมาใส่เวฟ110อ่ะ
แกยุ่งอยู่ตอนนี้ยุ่ง
เอาจัดลาดน้ำตกดิ จ้ำ
ครับ
จัดไป
เน้นๆ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
คืออ้าว
อาเชียเราไม่ใช่อะไรหิวข้าว
อร่อย
วัยรุ่น
ก็มีแต่เรื่องครับที่พูดด่า ไม่พูดไม่คนเดือด
อะไร
ฮัตจิว ฮัตจิวมาเต็มหน้าเลย
มันเป็นยังไง ฮะ
มันจะฮัตจิวเหรอ
มันเป็นยังไง
เออ
น้องพร น้องพร
เฮ้ย
น้องพรอ่ะ
หยุดนุ่งน้ำพร
มันจากไหนเมื่อกี้
รู้ช่างดาน
มาจากไหนช่างดำ
เอ้า มึงหากูกูจะรู้ไหมอ่ะ
เอ้า
เอาเป็นแฟนกันก็ต้องรู้ดิ
เออแล้วเขาอยู่บ้านกูอยู่ที่ทำงานกูจะตอบได้ไง
อ้าว
เผื่อติดต่อกันบ้างไง
ก็ต้องทักถามหน่อยเนาะเองอยู่ไหนอะไรเงี้ย
จบแล้วงั้นแสดงว่ามึงอะจบแล้ว
ตัวละครแล้วเขามีใหม่มั้ง อย่าเศร้าน้ำตาไหล กินลาบน้ำตกน้ำตาไหล บอกแล้วตกเย็นไปต้องจัดหนัก
โอ้ใจเย็น
ๆได้ใส่ถุงไหม
อ่ะ
ได้ใส่ถุงไหม
อืม ว่าไป
ไม่เนี่ยได้ใส่ถุงมาไหม
โอ้นี่ใส่ถุงมา
ลาบน้ำตกนะ
ใส่มา
เออ เมื่อกี้